จ๊ะ นงผณีเปิดใจครั้งแรกหลังยุติความสัมพันธ์กับอดีตแฟนหนุ่มเรียกได้ว่า งานการปังค่ะ ปีนี้คือไม่ได้พักทั้งงานคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์ก็มีมาไม่หยุดสำหรับนักร้องสาวชื่อดังอย่างจ๊ะ นงผณีมหาดไทย แต่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศสถานะโสดหลังเลิกรากับแฟนหนุ่มแจ็คธนพล ล่าสุดสาวจ๊ะได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุการเลิกกันในรายการ Woody FM แล้วล่ะค่ะ ซึ่งสาวจ๊ะนั้นได้เผยว่าใช้เวลาคิดนานมากไหมทั้งคู่ตัดสินใจพร้อมประกาศ สาวจ๊ะตอบว่าเอาจริงๆ ใช้เวลาคิดนานค่ะ เป็นเดือนมันเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายตอนแรกเราคิดว่าเป็นคนเข้มแข็ง แต่พอจะโพสต์แค่โพสต์เดียวพิมพ์ลบๆ แล้วส่งไปให้เขาว่า จะโพสต์ประมาณนี้นะ ว่ายังทำยังไงให้มันจบแค่โพสต์เดียว เราก็ไม่อยากจะไปพูดที่ไหนอีก ทั้งหนูและพี่เขาเพราะว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไร ซึ่งมันมีรายละเอียดนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งการเลิกรากับแฟน ซึ่งในครั้งนี้มีจุดยืนที่ชัดเจนมากที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง สาวจ๊ะตอบว่าก่อนที่จะประกาศเราต้องคิดเยอะมาก เพราะว่าคบกันมานานถึง 7 ปี เคยเลิกแค่ครั้งหนึ่งแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเรามั่นใจแล้วหรือยัง เพราะถ้าออกไปประกาศปุ๊บแล้วกลับมาดีกัน ก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเด็กเล่นขายของ ซึ่งเราก็โตกันแล้วทั้งคู่ ครั้งนี้ก็เลยมีการคิดเยอะมากๆ ทั้งหนูและพี่เขา เอาจริงๆ เรารักกันมากนะ หนูก็รัก พี่เขาก็รัก แต่ด้วยความรักอย่างเดียวมันไม่สามารถนำพาให้ชีวิตคู่นั้นไปด้วยกันได้ มันเลยเป็นข้อที่แบบว่าเราต้องจบกันด้วยดี มีอะไรก็สนับสนุนกันเป็นพี่เป็นน้อง ความรักครั้งนี้ทำให้รู้สึกว่าการชัดเจนมันดี แต่ไม่จำเป็นต้องชัดเจนทุกเรื่องในชีวิตค่ะ